สวัสดีค่ะนี่ผมจะมาเล่นเกมแว็กกี้เป็นสารนะคะ
ตอนอะไรครับ
ตอนตีตัวตุ่นครับ
ตามหาแล้วก็ตีตัวตุ่นใช่ไหม
ค่ะ
อัปเดตใหม่นะคะของวันพุธ
ครับ
เอ่อ ไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ออกมานี่ก่อน
โอเค นี่ครับก็อย่างแรกก็เปิดเอ่ออ๋อเต็นตรงนะคะตรงนู้นนะคะบอสเดบอดี้ นะคะก็ให้เราไปตรงนู้นนะคะ
พูดช้าๆชัดๆครับ เพื่อนๆเขาฟังไม่รู้เรื่อง
ให้เราไปตรงนี้นั้นนะคะแบบแบบหนึ่งนะคะ มันจะมีอัปเดตใหม่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ
อัปเดตใหม่ให้เราไป
ตรงนู้นมาเห็นไหมเห็นบ้านสีแดงๆไหมคะตรงนั้นก็คือ
ไปบ้านสีแดงๆ
จริงๆไม่ใช่บ้านแต่มันเป็นฟาร์มนั่นแหละ
ตอนนี้ก็คือเราไปตามหาตัวตุ่นกันใช่ไหม หรือว่าเราไปหาค้อน
ก็คือเราจะนี่ไงแม่ตัวตุ่น
อ๋อ มันมีหลุมแล้วก็มีตัวตุ่นขึ้นมา
แล้วจากนั้นพอเราตีตัวตุ่นเสร็จเราก็จะได้ แครอทมา
อืม
อย่างแรกเพื่อนทำอะไรอย่างแรกเราก็ต้องมาอยู่คอนนะ
หยิบค้อนแล้วก็ไปจัดการหนึ่ง ตีได้ไหมอ่ะ เร็วดิ เร็ว เร็ว ตีสิ ตีให้โดน ไปเหยียบมันทำไมล่ะ ตีให้โดนมัน เออ เออ ตีให้ได้กี่ตัว กี่ตัวแล้ว กี่ตัวแล้ว คะแนนอยู่ตรงไหนเอ่ย กี่ตัวแล้วครับ เออ ตีไป ยังไม่เห็นได้แครอทเลย ตีไป หนึ่ง สอง สาม ตี ตีให้โดนดิ เว้นระยะห่างหน่อย อย่าไปเหยียบตรงนั้นดิ ตี ตีให้โดน ตี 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 มันโดนบ้างไหมอะ หรือว่ามันมุดลงไปเอง ไม่โดนนั่นน่ะลูก
เราต้องใช้มือมา
หนูต้องยืนห่างๆมันหน่อย แล้วก็ตีให้ค้อนมันโดนตัวมันนะครับ
ตรงนี้
จัดการดิ เร็วดิก่อนที่มันจะมุดลงไป ได้ไหมอ่ะ ได้อยู่นะคะแนนมันก็ขึ้นอยู่นะ
อันนี้สิบสอง อืม
เออ ยี่สิบสี่แล้ว ไป ยี่สิบห้า เออ ยี่สิบหก เออ ยี่สิบเจ็ด ต้องให้ได้กี่ตัวเนี่ย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
เนี่ย
ตุบ ทันไหมสามสิบสามสิบเอ็ด สามสิบสองก็มาสามสิบสาม ตีจนมือเมื่อยสามสิบสี่เออตีเหมือนกดใครมา ตีไปดีครับ ตีไปเรื่อยๆครับจัดไปครับ อืมตอนนี้น้องเหนือเก่งอยู่ครับ <laughs> ไม่สามารถพูดอะไรได้เพราะว่าต้องตีตัวตุ่น
โอ้ย
ตีอืม สามสิบแปดแล้วอ้าวมันหายไปแล้วอ่ะ
อ๋อนี่ไงได้แครอท
อ๋อเราก็ได้แครอทแสดงว่าได้สี่สิบหรือเปล่าเมื่อกี้นี้
ไม่แม่
แล้วแครอทไปทำอะไรครับ
อ่ะ นี่ นี่นะครับ
อืม เอามาทำปรุงยาใช่ไหมครับเขามีให้ในหนังสือไหมว่าต้องใส่อะไรอะไรได้อะไร
ก็นี่ไงตอนนี้หนูได้มีน้ำยาคว้างสี่อันแล้ว
อืม
นี่หนู
ไหนลองผสมแครอทสักอันดิกับอะไร
แครอทอันเดียวดูลองแครอทอันเดียวดูว่าจะได้ละ
ระเบิดหรือเปล่า <laughs> แค่เนี้ย
แครอท
ได้ตัวเป็นแครอท
ไหนลองผสมกับ
ลองผสมกับอย่างอื่นดู
เอ่อ ไอตัวนี้ก็เรียน ไม่ได้ สมอง ไม่ได้แซนด์วิชเน่า ไม่ได้
ตอนนี้น้องเหนือเปลี่ยนชื่อช่องของน้องเหนือเป็นช่องอะไรครับ
กับเท้า ช่องเอ่ออะไรนะแม่
Thanut Channel นะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆติดตาม Thanut Channel ด้วยนะคะ
ถาม
Channel
ค่ะหนู
ช่อง Thanut Channel
หนูจำได้ว่าหนูผสมเอ่อน่าจะเป็นเอ่อ เอ่อแครอทกับเอ่อกับเท้าหรือเปล่าน่าจะใช่ ไหนลอง แครอท กับกะโหลกได้ไหม
ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้ได้ มันจะเป็นอะไรเนาะเฮ้ยเป็นเห็ดได้ไงอะแครอทกับอะไรนะกะโหลก
เป็นเห็บ
สวยอยู่นะชุดนี้ไม่ชอบ
อืม สวย ในเขาลองเอ่อแค
ให้แม่เลือกให้แม่เลือกเอาแครอทกับเอ่อ
่ กับอะไรไหม
snowman ได้ไหมไอไอก้อนนั้นอะขาวๆใช่ snowman ไหม
ได้ ใช่ไหมเอาไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เหรอ งั้นเอาแครอทกับเอ่อ กบ
ก็บอก กบบัง
เจ้ากบ
ได้
เออจัดไป เฮ้ยมันเข้ากันนะเพราะว่ากระต่ายมันต้องกินแครอทใช่ไหมล่ะ
อืม
เห็นไหมแม่เลือกถูก
<laughs> จนดิน
มันจมหิมะมันยังเป็นหิมะอยู่ช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสหรือเปล่า แต่ยังหลงเหลือหิมะอยู่
แม่เมื่อกี้หนู แม่ทำไมเมื่อกี้มันเหมือน โชคดีนะแม่ที่แม่ได้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แม่ได้
ใช่ปกติแม่เลือกอะไรไม่ได้สักอย่าง
ตอนไก่งวงอ่ะแม่เลือกอะไรไม่ได้เลย
อุ้ยอุ้ยเอาอันนี้สิเอ่อแครอทกับแซนด์วิชไงมันน่าจะเข้ากันนะ
แครอทกับอะไรแม่ หนูผสมไปแล้วมันไม่ได้อ่ะแม่
อ๋อไม่ได้หรอ กลับไปนี่ไงเทศกาลคริสต์มาสมีอะไรบ้างอะ
มี
คุกกี้เหรอ
ขนมปังคุกกี้ ลองคุกกี้ดู เมื่อกี้ snowman แล้วต่อไปก็คือคุกกี้
กัดเร็วดุงดิ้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 ง อุ้ยน่ารักจังเลยลุงหนวด เป็นลุงอะไร
<laughs> อืมนั่นหนูเอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ลบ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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย แต่เกมนี้ง่ายนะ ง่ายง่ายมาก แต่เกมที่เก็บ candy แม่ว่าง่ายกว่าเราอัปเดตไปหรือยังอะเกมที่เก็บ candy อะ แม่ยังไม่ได้ดูเลย
อืม ขอลอง
ที่น้องอะไปค้นหา candy อะ
เอ่ออันนั้นหนูถ่ายไปแล้วแม่
ถ่ายแล้วแต่แม่ยังไม่ยังไม่จำได้
เออแค่ งั้นหนูขอลองแครอทกับบีนหน่อยไหมถั่ว ถั่ว อืมถั่ว ถั่ว ได้แครอทกับถั่วได้ ในขอลองหน่อย เออกลายเป็นเอ่ออะไรเนี่ยตัวอะไรอ่ะ อันนี้เป็นเอ่อ อันนี้คืออะไรอ่ะแม่ แม่นี่มันคือตัวอะไรอ่ะเนี่ยไอตัวเนี้ย
ตัวไหนครับ มันก็เหมือนคุกกี้อ๋อมันเป็นอะโวคาโดครึ่งลูกหรือเปล่า
เนี่ย น่าจะใช่เพราะหนูผสมเอ่อแครอทกับถั่ว ลองแครอทกับปืนดู ไม่ได้ ท่านลองลบแครอทแล้วก็ใส่ไฟรี่กิ้งกา แล้วก็กิน กินแล้วก็อยู่ตรงหม้อ แล้วก็นี่ เข้าไปอยู่ในหม้อ แล้วก็เอ่อแครอท ได้ไหม ไม่ได้โอ้ย อุตส่าห์โคโคน้อย เอ่อลอง เอ่อ แครอทกับไม้เท้า ได้ แต่กลายเป็นไม้เท้าแครอทหรือเปล่า เออ <laughs> เข้ แม่ดูแม่ดูหนู
ฮะ เอ้ยทำไมจมูกนายยาวอย่างนั้นน่ะ
หนูลองผสมแครอทกับเอ่อไอ้ไม้มะพร้าวแล้วอ่ะมันได้เป็นแบบนี้อ่ะ ไหนขอลอง แครอทกับโลบัสแครอทไว้หรือเปล่า ไม่ได้ เออลองอืมกิ้งก่าเอ้ยไม่ใช่ไก่งวงไม่ใช่
มันจะกินไก่เลยเหรอ แม้ว่าวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยมันน่าจะมีอัปเดตอะไรที่สนุกสนุกเพิ่มมาอีก
อืม
เพราะมันเป็นวันคริสต์มาส
แตงโม แตงโม
วันหลังเราทำคลิปอะไรที่สนุกสนุกไหมเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อ
ได้ เมื่อกี้ลองอ๋อเมื่อกี้หนูลองผสมแครอทกับ กิ้งก่ามันกลายเป็นแตงโมใช่ไหม อยากแม่มันกลายเป็นแตงโมหรือเปล่า ได้ไง
แต่แตงโมเครื่องดูไม่ใช่มันเป็นเพื่อผลไม้เหรอเพราะว่าตอนแรกเลยเราได้อะไรนะ อะโวคาโดแครอทแล้วก็แตงโมแล้วก็ต้องเป็น
แครอท
น่าจะมีผลไม้
เอ่อ ส้มหรือเปล่าส้มส้มน้องไก่งวงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่เอ่อ
ปลาหรือเปล่า
ไหนลอง เฮ้ยแครอทกับไก่งวงได้ กินด้วยกันหรือเปล่า
<laughs> เป็นตัวตุ่น
เป็นตัวเออ
ขุดดินไปแล้ว
ไหนไหนลอง ลองเล่าแบบนี้นะ
เจ้าตุ่น
ตามตามตามขอลอง
เอามันไปไหนล่ะเดี๋ยวก็เจอระเบิดตายหรอกนะ
ไหนไหนหนูขอลองไปอยู่ตรงฟาร์มหน่อยได้ไหม จะได้เข้ากัน ไหนฟาร์ม
อันนี้มันเป็นพื้นดินครับ
อ๋อนั่นไงฟาร์มขอไปเนียนๆหน่อย
ไม่ใช่ฟางครับอันนั้นมันเป็นหิมะไม่ใช่แล้วครับ
นั่นไงแม่ข้างบนตรงนั้นอะฟาร์ม
อ๋อเป็นฟาง
อืมตั้งนมติ
แล้วคุณกลับไปที่คุณได้ไงคุณจำได้ว่าคุณอยู่ตรงไหน
จำได้ก็แม่แม่เห็นไอ้เหลี่ยมๆส้มๆไหม แม่ก็หนูก็กดไปตรงนี้มันก็จะ มาที่เดิมเลย
อ๋อพาเรากลับไปที่เดิม
อะไร เอ้าขึ้นไปไม่ได้ อ๋อหรือว่าต้องทำแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย
กลับมาแล้วกดแล้วก็กลับมาเลยใช่ไหม
เกลือเท้าแล้วก็ นำผึ้ง
วิ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนตัว
รีด ดู เอ้ยไม่ใช่
แค่อยากดูตัวอื่น
อ่างั้นลองเอาเป็น แครอทกับเอ่อเอ่อไอกระบอกนี้
ได้ไหม
ไม่ได้ ไหนลองเอ่อฟัง
นุ้ยมีสองฝั่งเลยเหรอ
อันนี้ก็คือ
เอ้ยแม่เห็นไอ้ผีดิบมันมาทำอะไรอ่ะเมื่อกี้นะที่หม้อน้องอ่ะ นั่นน่ะ มาทำอะไรอ่ะ
อ๋อ มันก็คือเหมือนแบบถ้าหนูไปอยู่ตรงนี้อ่ะแม่ ก็คือเหมือนถ้าหนูไปอยู่ตรงแบบตรงสีน้ำตาลตรงนี้อ่ะแม่ เห็นไหม
เขตมันเนาะ
นี่ไงซอมบี้มันก็จะมาเกิด แต่อย่างหนู ต้องใช้ปืน
แม่เห็นมันมาเนี่ยเห็นไหมมันมามันตามมามันมาทำไม
ก่อน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
มันจะมากินหนูนะหรือเปล่า จับมันใส่ลงไปในหม้อ
ทนไม่ไหวแล้ว
ยิงมันเลยยิงมันหันไปยิงมันสิ
อืม
วิ่งหนีมันทำไมเรามีปืน แล้วยิงขึ้นฟ้ามันจะตายปะหรอ
นี่ไง เห็นไหม แม่ แม่เห็นซอมบี้อันตาดหนู
เห็นแล้ว
เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แครอท แครอท แครอทกับระเบิด ทรมานตัวเองแน่นอน นั่นไงว่าแล้วว่าต้องคลิก นั่น เอ๊ะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ มันคือระเบิด เอ่อ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะแม่ เอ่อ
อะไรอะคะ
แค่เป็นสีแดงๆกลมๆ
ก็ระเบิด
แต่ คู่กันเลยนี่
พริก
ต้อง แครอทกับพริกได้
อ่ะมะเขือเทศ
<laughs> มะเขือเทศ อ๋อแม่
มะ เขือ หลอด
แม่ เมื่อกี้หนูแหแสดงว่าไอ้ที่มันระเบิดที่เขาให้คิดกันแสดงว่ามันเป็นระเบิดมะเขือเทศ
อืม
ไหนขอ
ไปไปเราครบแล้วกี่นาทีแล้วนี่
ตอนอันนี้หนูขอ เอ้ยไม่ใช่แครอทกับข้าวโพดได้ไหมเอาไม่ได้ ลองกับเอ่อหมวก
เรามาลุ้นว่าค่ะอัปเดตครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนาะ
แล้วก็อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ หนวดอันนี้ ไม่ได้ ไอ้ต้นไม้นี้ ไม่ได้ เอ่อไข่น้ำแข็ง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไข่น้ำแข็งเฉยๆ ไม่ได้ ซุปเปอร์ฮิตเอ่อไม่ได้ แล้วก็อะไร
ฝั่งนั้นไม่มีประโยชน์เลย
ต่อนะ ปลาปลาปลาเรือปลา แครอทกับปลาได้ เอ่อ มันกลายเป็นตัวอะไรเนี่ย เออ เพื่อนเอายาอะไรมาให้เนี่ย เออ เป็นยาที่ดูร้อยร้าย เอ้ย <laughs> ร้ายแรง โอเค งั้นหนูไม่กิน หนูไม่เชื่อ ว่ามันจะเป็นยาร้ายแรง
อืม
หนูไม่กินหรอก ยาที่มันเป็นสีแดงๆ หนูไม่กิน เอ่อ แครอท กับ อืม น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง
ออกมาเป็นตัวผึ้งแน่เลยแม่ว่า
ไม่ได้ ไม่ได้ แม่ ไม่ได้ ในลองกับนก ไม่ได้ ลองกับ เอ่อ สัตว์ ได้ไหม ไม่ได้ นึกว่าจะเป็นสัตว์แครอท
อัปเดตครั้งนี้มันไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นเท่าไหร่แค่ไปเอาของมาแล้วก็เอามาผสมยาเนาะ
ลองนกนก ลองนกหนู ไม่ เออ ผสมไปแล้วนี่ ไหนลอง เอ่อ ไอ้กลมๆลูกชิ้นปลา ไม่ได้ แล้วก็ไข่ภูเขาไฟ ได้
คนนั้นคือใครอะลูก
เอ๊ะ ก็คือเพื่อนเนี่ย เออ
เพื่อนมาทำอะไรอะเขามาขออะไรหรือเปล่า
เออ ขอยาให้ให้ นี่ เอาไปสองคนเลย
เพื่อนกินเข้าไป
อ๋อ นี่ไงมันกลายเป็นซอสมะเขือเทศ กลายเป็นซอสมะเขือเทศ ขอลองกินด้วย ขอลองกินด้วย อยากรู้ว่ามันจะเป็นอะไร
ก็เป็นซอสมะเขือเทศเหมือนกันเนี่ย
<laughs>
หน้าเป็นคุกกี้
อืม แล้วก็เออเหลืออะไรอีกนะ
ครบยังลูกเดี๋ยวน้องต้องไปทำการบ้านต่อนะครับ เพื่อนๆก็อย่าเล่นแต่เกมนะครับต้องไปทำการบ้านเหมือนกันครับ
อ๋อแมงมุมแมงมุม แมงมุมได้ ลองผสมแมงมุมไปแล้วแมงมุมได้ โอ้ได้เป็นปาปายา เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปาปายามันคืออะไร
นี่
มะละกอเหรอ
เราก็ไม่รู้ นี่เดี๋ยวหนูผสมความรักให้ดู
อันนี้มันชามซุกี้หรือเปล่า
แม่ เดี๋ยวหนูพาไปดู
มันเป็นชามนั่นน่ะชามชาบูเหรอ
แม่มันจะมีไอเทมให้หาเป็นรูปร่างแบบนี้เลยแม่ มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้ ต้องใส่ อันนี้ นี่แม่มันจะมีรูปร่างแบบนี้เลยแม่ มันจะมีรูปร่างแบบไอ้ทานถ้วยอันนั้นอะถ้วยนี้ นี่ไงแม่เนี่ย พอบินมาต้นไม้ตรงนี้ก็จะเจอน่ะ
อืม
รูปร่างเหมือนกันนะ นี่แม่
เหมือนครับ
หนูจะลองเอาไปผสมแล้วมันก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นคนเทยูทูบเบอร์เฉยๆ เป็นยูทูบเบอร์ นะคะ เนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย
ซูเปอร์ฮีโร่เหรอ
ซูเปอร์ฮีโร่ทำไม ไม่ใช่ซูเปอร์ไง นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เออก็ขอจบ
สวัสดีเพื่อนๆ
ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะผู้ชัด
ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมติดตามใครครับ
แล้วก็หนึ่งเอ่อชื่อใหม่หน่อย ชื่อ
Thanut Channel
Thanut Channel
<laughs> เพราะว่าชื่อภาษาไทยเพื่อนๆเขาจะกดหาไม่เจอใช่ไหม
ใช่
บ๊ายบาย ไปทำการบ้านก่อนครับ เพื่อนๆก็ต้องทำการบ้านด้วยนะครับ
อืม
บ๊ายบายครับ
ค่ะ บายบาย